สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการ ส่งภาพจาก โทรศัพท์นะครับ ขึ้นสู่จอทีวีนะครับสำหรับทีวี Haier รุ่น K แปดพัน นะครับ แอปพลิเคชันที่เราใช้ในวันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันฟรีนะครับ ชื่อแอปพลิเคชัน หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ที วี เอส นะครับ อันดับแรกก็ เชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi นะครับที่ทีวีและโทรศัพท์นะครับให้อยู่ใน วงแลนเดียวกันนะครับ จากนั้นก็ ดาวน์โหลด แอปพลิเคชันที่ Play Store นะครับ เลื่อนมาที่เครื่องหมาย รูป แว่นขยายนะครับ เพื่อค้นหา พิมพ์ชื่อแอปพลิเคชันเลย หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็หนึ่ง ขึ้นแล้วนะครับที่ มุมจอด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ในที่นี้นะครับผมได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันติดตั้งเครื่องไว้แล้วนะครับ ก็เปิดเลย จะมีหน้าจอ คิว อาร์ Code ขึ้นนะครับ ใช้สำหรับให้อ่า สแกนนะครับ ใช้โทรศัพท์สแกน แล้วก็จะมี ชื่อของอุปกรณ์ขึ้นนะครับ ด้านล่างมุมซ้ายมือนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ชื่อว่า Haier เอ ที วี นะครับ จากนั้นเราก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะครับ อาจจะสแกนผ่านด้วย แอปพลิเคชัน ไลน์ ในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ นะครับ เมื่อเราสแกนแล้วนะครับ ก็จะขึ้นลิงก์ ที่จอมือถือ เห็นไหมเดี๋ยว มากดที่ลิงก์นะครับ หลังจากกดที่ลิงก์แล้วก็จะมี ให้เลือกนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้โหลดแอปที่โทรศัพท์นะครับ อาจจะต้องโหลดแอปเข้ามานะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมาที่ Google Play นะครับ ในโทรศัพท์ คนที่ยังไม่ดาวน์โหลดก็จะได้ดาวน์โหลดนะครับ ส่วนส่วนผมดาวน์โหลดแล้วก็กดที่เปิดได้เลยนะครับ จะขึ้นชื่อทีวี ที่เชื่อมต่อนะครับ โอเค โทษทีครับ จากนั้นก็จะขึ้น ภาพในโทรศัพท์ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะมีให้เลือก อคุณภาพของหน้าจอนะครับ แล้วก็จะมีการ อบอกข้อมูลด้วยว่า เสียงนะครับไม่สามารถขึ้นที่หน้าจอทีวีได้นะครับ เรามาทดลองใช้แอปพลิเคชันกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเร็วพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็เล่นภาพได้ปกตินะครับ แต่เสียงก็ยังอยู่ที่โทรศัพท์เหมือนเดิม กรณีถ้าต้องการจะให้เสียงออกที่หน้าจอนะครับ อาจจะต้องใช้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่า Google Chromecast นะครับ เดี๋ยวหยุดการแชร์นี้ก่อนนะครับ การใช้ Google Chromecast ก็จะมีมากับแอปพลิเคชันเลยนะครับ ของเบราว์เซอร์นั้นๆนะครับ อย่างเช่นกรณีการดู YouTube นะครับ นะครับ ผมยกตัวอย่างอันนี้ เมื่อเข้ามานะครับ จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่
วันหยุดนี้ใครอยากหาที่เที่ยวใกล้กรุงแนะนำจังหวัดราชบุรีนี่เลยค่ะ
เราก็กดที่สัญลักษณ์แล้วก็จะมีชื่อทีวีนะครับ ภาพก็ไปขึ้นหน้าที่หน้าจอนะครับ ทั้งภาพและเสียงนะครับของโทรศัพท์ที่เราใช้เนี่ยก็จะขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับ ส่วนที่โทรศัพท์ก็จะไม่ได้ไม่ได้เล่นนะครับ สามารถปิดจอได้ปกตินะครับ
ที่แรกกันด้วยตลาดโอ๊ะป่อย ตลาดชุมชนพื้นบ้านในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ด้านในร่มรื่นไปด้วยต้นไม้และสายน้ำเย็นชุ่มฉ่ำจากลำน้ำภาชี
โอเค
รวมถึงยังมีร้านขายของขายอาหาร
นอกจากการ ส่งภาพขึ้นหน้าจอนะครับทีวีรุ่นนี้ก็ ยังสามารถ รับเสียงนะครับจากภาษาไทยได้นะครับ ค่อนข้างจะเสถียรนะครับ โดยการกดปุ่มสัญลักษณ์ที่รีโมท นะครับ เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ปุ๊บ เมื่อกดจะมี รูปไมค์ขึ้นที่ ด้านล่างนะครับ ผม ลองลองเอาใหม่อีกที ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ นะครับ ก็ภาษาไทยค่อนข้างจะชัดเจน นะครับเดี๋ยวลองอีกทีนะครับ ไปไหนกันดี ประมาณนี้ครับผมโอเคก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ